จะมาเฮ็ดพิซซ่าพี่น้อง แบบทำพิซซ่าด้วยแป้ง แผ่นแป้งโรตีนะคะ ก็ใส่ชีสลงไป จะเป็นพิซซ่าชีส เปิดไฟที่ 180 องศา แล้วก็ 6 นาทีจ้ะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันสุกแล้วจะเป็นยังไง แล้วพี่น้องเอ๋ย พิซซ่าแผ่นโรตีพี่สมพิษก็สุกแล้ว น่ากินบ่ นี่เลยจ้า พิซซ่า พิซซ่า พิซซ่าหน้าชีส เว้าก็สิบ่ถ่องเนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็สิบ่ถืก น่ากินบ่จ้า เดี๋ยวเราเอาไปออกไปข้างนอกกันเลย นี่เลยจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันเลย มันจะเป็นแบบนี้ แต่ว่ามันใส่ชีสหน่อยเนาะ มันก็เลยบ่ยืดพี่น้อง แต่ว่าก็กินได้อยู่ นี่ มันจะไม่ยืดเท่าไหร่ เพราะว่าเราใส่ชีสน้อย หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่ดอกพี่น้อง น่าอร่อยอยู่นะ กินกันเลย เป็นพิซซ่าจิ๋ว เป็นพิซซ่าจิ๋ว <laughs> แผ่นน้อยๆ พี่น้อง แซ่บอยู่ อร่อย แต่ว่าใส่ชีสหน่อยเนาะ มันก็เลยบ่ยืดเนาะ